สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาไลฟ์สด เพราะว่าไม่มีอะไรทำ ใช่ ขนมก็กินหมดแล้วนะทุกคนก็ซื้อมาแล้วก็กินหมด เสียงเบาวะ คนแรก โอ้โห เฮ้ย มาคนสุดท้ายอ่ะ เฮ้ย คนแรกพอดี ดี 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 ใช่ ดี คือเราไม่ได้ลงคลิปนานมาก แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากแล้วด้วย ขี้เกียจ ก็เลยไม่ได้ลง ก็เหนื่อย เหนื่อยมาก แล้วก็เจ๊ภูมิติดโควิด ก็เลยมาถ่ายคลิปด้วยกันไม่ได้ ก็เลยต้องถ่ายคลิปคนเดียวไปก่อน แล้วก็ตลาดสุดวุ่นวายก็เลิกทำไปแล้ว ว่าจะมาทำแบบ ตลาดน้ำสุดวุ่นวายแทน ตลาดสุดวุ่นวาย มันก็ไม่ต่างกันนะ ก็ต่างกันอยู่นิดนึงอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างมาก ตอนนี้แบบตลาดน้ำสุดวุ่นวายเนี่ยกำลังสร้าง แต่ไม่รู้ว่าชื่อเนี่ยจะไปซ้ำใครหรือเปล่า แต่เราจะลองหาดู ถ้าไม่มีก็คือไม่มี ก็ถ้ามันมีนะ อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย เล่นอีหยัง เล่นอีหยัง เจ้าอยากเล่นอีหยัง ตอนนี้ข้อยงงอยู่เดะนี่ อันนี้ยังไม่เข้าใจ จะถามว่ามันปิดกล้องกระดาษแล้วก็สติกเกอร์ ถ้าไม่มีสติกเกอร์ก็ใช้กระดาษ กระดาษก็ใช้เป็นกระดาษแข็ง ไม่ได้ใช้เป็นกระดาษบางๆ แต่ตอนนี้ใช้กระดาษบางอยู่เพราะว่า อยากไลฟ์อ่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ เธออย่าทำแบบนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะหาคนนี้ใหม่นะ บอทพระเจ้า อย่างเนี้ย อ่านบ่ออก โอเค อยากเล่นด้วย อ่ะ จริงๆนะ เล่นด้วย อันเราไม่รู้นะว่าอยากเล่นอะไร ลุงข้างบ้านไหม รักลุงข้างบ้านไหม เอ้ย ถ้าเราบอกว่าทุกคนจะไม่เกลียดเราใช่ไหม เราจริงๆแล้วอ่ะ เรา เฮ้ย ถ้าพูดแล้วจะโดนแบนเนอะ เอาเป็น พูดยังไงดีว่าไม่แบบ ไม่โดนด่า ถ้าไม่คิดก็ไม่ได้เนาะ พูดยังไงดีวะ เอาเป็นว่าเราอยากให้เขาออกแล้วกัน เราพูดตรงๆไม่ได้ เราว่านะเราจะไม่แจก Robux ใน YouTube แหละ แต่จะไปแจกใน TikTok แทน เข้าใจไหม เราจะแจกใน TikTok แทนนะทุกคน ก็ TikTok เนี้ย ฉันไม่รู้จัก TikTok คนดูจะแบบฉันไม่รู้จัก TikTok เลยฉันจะกดเข้าไปดูได้ยังไงก็ เปิดช่องมาก็เห็นนะ เปิดช่องมาเธอก็เห็นแล้วมันอยู่ ขวาบนตรงรูป เล่น TikTok ด้วยเหรอเล่นแต่ว่ามันจะอาจจะไร้สาระนิดนึงเพราะว่า ทำอะไรไร้สาระก็ดังแล้วอะใน TikTok ตอนนี้ใน TikTok มีผู้ติดตามอยู่ 2,000 เยอะกว่าใน YouTube อีก ใน YouTube ทำมาเป็นปีติดตามแล้ว ขอบคุณครับผม ตอนนี้คือเราอยากให้ช่องเรามีแบบสมัครสมาชิกอะอยากได้ <laughs> อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์ ก็คือ TikTok เราน่าจะทำกิจกรรมใน TikTok ดีกว่าใน YouTube เนอะเพราะว่าถ้าเรามาไลฟ์สดใน YouTube แล้วก็มาทำกิจกรรมใน YouTube เนี่ยมันดู น่าเบื่อ ไปทำในแบบ TikTok ดีกว่าแบบ วาดรูปอะไรประมาณเนี้ยวาดรูปให้วาดรูปหน้าปกคลิปให้หน่อยของรางวัลคือ Robux อะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ประมาณนั้นใครวาดรูปสวยก็มาวาดรูปให้เราอะไรประมาณเนี้ย ติดตามกลับได้ไหมถ้า ก็ ขอกอ ก็ไม่ เขาก็ไม่ ใครอ่ะเธอเป็นใคร เมโลดี้ดิ โทรหาเมโลดี้ก่อน โอ๊ยแมวอ้าว เจ็บ เมโลดี้บ่นี่ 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 เมโล แมนบอ แมนบอ แมนบ่นี่ ว่าบ่แมนว่ะ บ่แมนดอกนี่เพราะมันบ่เคยใช้โปรไฟล์นี่ แมนบ่วะ ติดตามกลับได้ไหมถ้า ขอกอขอกอคืออะไร อ๋อ อ่านข้างล่างไม่ได้อ๋อมันโหลดเหรอ เขาก็ไม่เป็นไรอ๋อกูเพิ่งอ่านไอสัตว์ ตายแล้วฉันลืมอ่าน โอ้ยโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะติดตามกลับนะทุกคนถ้าคุณบอกชื่อ TikTok เนาะ อ่านไม่หมดอ่ะ อ่ะคุณรู้จัก อาตงมะ อาตงใครไม่รู้จักนะไม่รู้จักเลย ไม่หายไปไหนวะ เราจะได้เสียงดี เฮ้ยอันนี้หายอันที่เป็นฟองน้ำอ๋อนี่เด้ อุ้ยถูกทับจนแบน นี่ช่องเราเฮ้ยคุ้นๆอ่ะมันเคยเห็นติดตามมาแล้วนะ ใช่หน้าโปรไฟล์จีนแดงไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่หน้าโปรไฟล์จีนแดงไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเราเห็น ใช่ไหมใช่ไหม ใช่มั้ง เฮ้ยใช่โปรไฟล์จีนแดงเหรอ เมื่อวันก่อนน่ะคือแบบมันมีจีนแดงทักมา ไปเล่นกับลูกแมวดีกว่า เออเนี่ยเดี๋ยวเรามีเรื่องผีมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังใน TikTok ด้วย เออใน TikTok อาจจะเป็นเรื่องเต็มเลย เรื่องเต็มเลยโอเค ใน TikTok เด้ อ่ะนี่กูได้ใช้ไหมวะเนี่ยฮัลโหล ไม่มันทำไมไม่เบาแท้ แล้วกูเบาเอง อ้อ เบาเองหรือเปล่า น่าจะเบาเอง เออเดี๋ยวเรื่องผีนะ เอาพูดไม่อ้อมค้อมนะโอเคเอาตรงๆเลยนะ เอออะไรอะ อะไรอะ โอเค มีคนมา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  มีคนมามีคนมา มีคนมาเว้ยทุกคนเราขอเงียบแป๊บนึง มันมีคนมาเว้ยทุกคน มีคนมามีคนมา ทำไงดีอะ ทำไงดีอะทุกคน มีคนมาเราขอเงียบแป๊บนึง โอ้ย ติดตามกลับก่อนเราก่อนติดตามเรากลับก่อนโอเคโอเคโอเคโทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่แป๊บนึงแบตเหลือ3เมื่อกี้ เพื่อนบอกว่าให้มาเติม wallet ใน wallet มันไม่มีตังค์ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแจ้งก่อนว่าเราจะแจก Robux ใน TikTok ไม่แจกใน YouTube แล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนดูโอเคเนาะถ้าแจกบ่อยเกินก็ไม่ได้เลย ใช่ไหม แจกในนี้บ่อยเกินก็ไม่ได้แจกแค่บางครั้ง เดี๋ยวงานวันเกิดเราเราจะแจก 400 Robux 400 Robux ทุกคนวันเกิดเราเราจะแจก 400 Robux เราพูดเอ้ยไม่เอา 400 ดีกว่าเปลืองตังค์ โอเคเอาเท่าไหร่อ่ะ160 Robux เอาเป็นว่าเอาไว้ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมแล้วก็หน้าตาเอาไว้แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาเนาะเอาไว้ใส่แบบพอดีพอดีเราจะไม่เติมมากเนาะโอเคเดี๋ยวเราว่านะอย่าพึ่งยังงานวันเกิดนะเราจะแจก160ถ้าถึงงานวันเกิดเราเดือนกรกฎาคมพอตั้งอีก3 เดือนด้วยสูอยากสิบอกให้ใครรอได้ก็รอไปใครรอไม่ได้ก็ไม่รู้โอเคไงดีวะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะแจก80 Robux แต่ว่าถ้างานวันเกิดเราเดือนกรกฎาคมเราจะแจก160 Robux เพราะว่างานวันเกิดฉันนะฉันจะได้ตังค์ <laughs> ฉันจะได้ตังค์ฉันจะมีตังค์งานวันเกิดกูเมื่อไหร่มันนั่นคือวันที่กูมีตังค์ <laughs> ไม่ได้แดกมาม่าเพราะว่าวันเนี้ยฉันแดกมาม่าไปซองหนึ่งปกติกิน5 ซองเลยนะเฮ้ยไม่ใช่5 ซองสิกูเดาปกติเขาไม่ได้กิน5 ซองหรอกปกติเขากินประมาณเอาไอ้สัตว์กูเล่นไม่อยู่ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ค่อยมีเสียงคนถึงไม่ค่อยได้ยินเอาเป็นว่ายังไงดีวะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาบอกแค่นี้แล้วก็หนีก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายนะทุกคน <laughs> ใครมาดูโอ้โหเดี๋ยวงานวันเกิดเราเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยอ่ะกูจะไม่ลุกเลยสุดนี้กรกฎามันบอกกูเขียนกรกฎาเพราะเป็นเดือนสูงตายแล้วโอเคมาเขียนกรกฎาเถอะเขียนผิดก็คือเขียนผิดกรกเป็นไงวะกรกฎาคมใช่ไหมวันที่16วันเสาร์ที่16 เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเขียนว่าวันที่16อ่ะเป็นแบบ16ไป ตึงไว้เลย เอาไว้เลย เราจะไม่ลบคลิปนี้แล้วแต่เราปักหมุดไปแล้ว นี่ให้รู้ไว้ไปเลยว่า เนี่ยงานวันเกิดเรา แต่เราคุณติดตามกลับนะโอเค เดี๋ยวจบไลฟ์สดนี้เราจะไปติดตามกลับเลยนะอ่านชื่อก่อนชื่ออะไรวะ GR โอเคจำตัวหน้าไว้แล้วก็0โอเคจำไว้แค่นี้พอ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาดูด้วยครับ บ๊ายบาย